อ่าเลยสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับกับผมกับเชียงรายขายที่ดินนะครับ วันนี้เราอยู่บนถนนหนึ่งศูนย์สองศูนย์เชียงรายเทิงนะครับ เพื่อไปดูบ้านบ้านขายที่ดินหนึ่งงานสี่ตารางวานะครับ ขายอยู่ที่ห้าแสนเก้าหมื่นบาทนะครับ ห่างจากตัวเมืองเชียงรายประมาณสิบสองกิโลเมตรนะครับไม่ไกลนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวเข้าซอยเจ็ดนะฮะบ้านบ้านอะไรนะโป่งฮึ้งแล้วครับ ตำบลห้วยสักนะฮะ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ เลี้ยวเข้าไปไปอีกไกลไหม
ประมาณเจ็ดร้อยเมตรครับ
อ่ะเลี้ยวเข้าไปเจ็ดร้อยเมตรนะ เลี้ยวเข้ามานะฮะ เดี๋ยวเราไปดูพื้นที่กันนะครับเป็นยังไงนะฮะห้าแสนเก้าหมื่นบาทนะครับ ราคานี้ต่อรองได้อยู่นะฮะ ถนนก็กว้างนะครับ อยู่ในชุมชนไฟฟ้าน้ำประปาครบครันฮะ บ้านอาจจะเก่าๆหน่อยนะครับ เลี้ยวเข้ามาเท่าไหร่นะกี่กิโลเมตรนะ
ประมาณเจ็ดร้อยเมตรครับ
เจ็ดร้อยเมตรเนาะ
เข้าซอยเจ็ดจุดสาม
เข้าซอยเจ็ดจุดสามอยู่ละ บรรยากาศทั่วไปก็จะเป็น ที่ของชาวบ้านนะครับ จากนั้นก็เลี้ยวขวาตรงนี้นะฮะ
เลี้ยวขวา
ที่ดินอยู่ทางไหน
ทางซ้ายนะครับ
อ๋อไปนี้ไหม นี่ไปอยู่บ้านเนี่ย
บะมีครับ บะมี จะไปทำงาน
อ๋อถึงแล้วนะครับ โอ้นี่หอยนี่สภาพนี่ อ่ะเรามาถึงแล้วนะครับ ที่ดินของเรานะครับ ติดถนนคอนกรีตนะฮะ อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นบ้านเก่าๆนะฮะ วันนี้เรามาทำการตลาดให้เจ้าของครับ เจ้าของไม่มีเงินนะฮะ ก็เลยขายกันไป แนวถึงไหนก็
เนี่ยอยู่ตะหลังนะครับตอนนั้นนี่อยู่ช่วงรถเครื่องเนี่ยแต่ว่าเพิ่นถมดินใหม่รถมัน
เขาบอกทำมันมุดไว้
มันเหยียบเนาะ มันเหยียบมุดหายไปอ่ะตอนนั้น
อ่า
ตะหลังที่ไม่ปักครับ
นี่นะฮะ ด้านหน้าถึงติดหัวเลยเหรอ
ครับ ด้านหน้าถึงที่นู่น ประมาณสักห้าเมตรนะครับ
สองห้าเมตรเนาะ อันนี้คือบ้านนะบ้านเราไม่ถึงอ๋อเราไม่นับเลยฮะมันเก่าเกินไปนะฮะ คือรื้อทิ้งหมดเลยฮะ ด้านข้างติดบ้านคุณชมคนเนี่ย
ครับชาวบ้าน
ตอนนี้มีคนเช่าอยู่ ถึงไหนถึงว่าไหน
นี่ครับที่รักโฉนดมีโฉนดตรงนี้ขึ้นไม่มีโฉนด
อ๋อหลัก อ่ะ ด้านหลังนี่เป็นยังไง
ด้านหลังเป็นตุงนาครับ
ของใครนี่
ของชาวบ้านครับ
ขยายได้กว่านี้
แปลงใหญ่ไอ้
อ๋อเป็นไงเลย มีลักมุดเหรอ
มีครับ
เดี๋ยวนะ
ฝั่งนี้ดอก
อยู่บ้านโป่งหึงหมู่เจ็ด
หมู่สองหกครับ
เออหมู่หมู่เนี่ยหมู่สองหก
หมู่ยี่สิบหก
เลี้ยวเข้ามาจากถนนหนึ่งศูนย์สองศูนย์เชียงรายถึงประมาณแปดร้อยเมตรฮะ หลักหมุดอยู่ตรงนี้นะครับมันเป็นสี่เหลี่ยมเลยอ่ะ
ครับมันจะออกหน้ามันกว้างหลังมันจะแคบหน่อยต้องต้อง
หลักหมุดฮะอยู่ตรงนี้ครับหลักหมุดด้านหลังนะฮะ แล้วก็ตรงไปตามรั้วนี่นะฮะ
แนวรั่วเลยครับ
มันกับผมได้บางส่วนนี่เนาะ
ครับผมระบางส่วน
แต่ตีเอาตีไว้ก่อนเนาะ
ครับแม่นตีแล้วว่ามันอยู่กลางหมู่บ้านถนนกว้างขวางเนาะ
อืมอยู่อยู่กลางชุมชนเลยนะครับ มีไหมหลักหมุดอยู่ตรงมุมวะ
อันนี้ไม่เห็น อันนี้เจ้าของกำลังวัดใหม่อยู่นะ ไปไหนแล้วรักมุก ครับตรงแห่งนี้แล้วแต่รั้วน่าจะประมาณอยู่ช่วงเนี้ย
อืม
เพราะเขากั้นรั้วแล้วเนาะ
ของการรวมเรียบร้อยนะฮะ นี่นะครับห้าแสนเก้าหมื่นบาทนะครับ ไม่ไกลจากตัวเมืองเชียงรายนะฮะ ประมาณสิบกว่ากิโลเมตรนะฮะสิบสองกิโลเมตรครับผม บ้านละคุณภาพจะเก่าๆหน่อยนะครับ ด้านหลังก็ติด เป็นเป็นทุ่งนาเนาะ เป็นอะไรเนี่ยที่ว่างเปล่า
ครับเป็นที่ว่างเปล่า
อ่ะเรามาดูใน ในตัวที่ดินกันนะครับ ก็ติดแนวรั้วสังกะสีตรงนี้นะฮะ สภาพบ้านก็เก่านะฮะ ก็เอาที่ไปก่อนฮะ บ้านนี้ไม่ต้องดูแล้วฮะ สภาพก็เสื่อมโทรมฮะ ซื้อไว้ถมเนาะ มีน้ำบ่อให้นะ
ครับ แปลง
มีน้ำบ่อให้หนึ่งหนึ่งบ่อนะฮะ ที่ลักษณะจะเป็นเนิน slope ลงนะ
ถ้าบอยนี่คุณคนหัวกระดาษหน้าบ้านมัน
อืมน้ำบ่อนี้ก็ใช้ได้อยู่นะฮะ มีน้ำอยู่นะฮะ แต่เขาปิดไว้เนาะ ตอนนี้เปลี่ยนแปลงใหญ่นี่
ครับแต่ก่อนเปิ้นแบ่งขายไป
อืม ห้าแสนเก้าหมื่นบาทนะครับ
แต่ตอนนั้นนี่รักโฉนดอยู่เนี่ยครับเนี่ย
หลักหมุดอยู่ตรงนี้นะ มันก็ตรงไว้เนี่ยนะ ในหลักหมุดด้านหน้านะครับ
แต่ชอบว่าหน้ามันกว้างคือดีเนาะ
ถนนกว้างเลยเนี่ย ความไหลทางนี่ห้าเมตรหมดหกเมตรหมด
ถนนรถสวนก็สบายสบายเลย
นี่คือหน้ากว้างเท่าไหร่นี่ สิบเจ็ด
หน้ากว้างสองห้าเมตรครับ
หน้ากว้างยี่สิบห้าเมตรนะฮะ อาจจะรูปแบบมาจะสี่เหลี่ยมคางหมูเหรอ
ครับหน้ากว้างหลังแคบหน่อย
หลังน้ำมันสักสิบเก้าสามเมตรนะแก
หลังประมาณสามเมตร
อืม นี่ถ้าตรงไปก็เป็นชุมชนอยู่นะฮะเนี่ย หนึ่งงานสิบสี่ตารางวานะขายที่ห้าแสนเก้าหมื่นบาทนะครับ บ้านเก่าๆหน่อยนะครับ แต่พื้นที่สวยนะครับ หน้ากว้าง หลังอาจจะแคบนิดนึงเป็นสี่เหลี่ยม คางหมูนะครับ ราคา ห้าแสนเก้าหมื่น บาทนี้พร้อมโอนนะครับ ลูกค้าจ่ายแค่นี้จบเลยนะครับ ใครชอบแปลงนี้ทักมานะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สี่ สาม แปด เจ็ด ห้า ห้า นะครับ ศูนย์ แปด แปด สอง ห้า เก้า ศูนย์ สี่ เจ็ด เจ็ด เชียงรายขายที่ดินนะครับ อันนี้บริเวณพื้นที่ติดกันฮะ นี่ก็เป็นบ้านที่เขาเช่าอยู่นะฮะ ทำเกษตรอยู่นะฮะ นี่เขาทับปลูกอย่างนี้
เลี้ยงหมูเลี้ยงปลาปลูก ดอกอยู่แบบสเต็ปบ้านสวนนะครับ
อืม เป็นเจ้ากะ
น่าจะของปืนนะครับ
แถวนี้ไม่ไม่ อ่า มีชุมชนอยู่นะ นี่คือลักษณะตัวบ้านนะฮะ อาจจะเก่าๆหน่อยนะครับ แบ่งตอนนี้ให้เช่าอยู่นะฮะ หนึ่งร้อยสิบสี่ตารางวานะครับ ที่สุดด้านหลังคือตรงแนว สังกะสีนี่นะฮะ แล้วก็ตรง เสาเก่าๆตรงนี้นะฮะ แปลงนี้ข้อดีคือหน้ากว้างนะครับ ยี่สิบเจ็ดเมตรนะฮะ นี่ลักษณะทั่วไปของพื้นที่ตัวบ้านฮะ อาจจะเก่าทรุดโทรมหน่อยนะฮะ เราจะไม่เข้าไปดูในบ้านเนาะ เป็นพื้นที่ส่วนบุคคลนะฮะ ขอบคุณครับที่รับชมและติดตามนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ
มีจำบอนั่นสี่ไร่ครับ ปลูกเขือสี่ไร่ที่นั่นเชียงรายเป็นแน่น่ะไร่ละล้าน ครับ เรื่องบอกตรงๆเลย เออแบ่งให้แล้วบ้านเรามีแล้วไร่ละล้านนี่หามาได้แล้ว ครับจะขายหมดละอี จะขายหมดแล้วกะ จะได้ อ๋อจะได้ไปแปลงรังวัดนั่นเนาะ อืมนี่ของผมกับมาพอมาพอของละพินสองสามคนก็ให้สักเนาะมันจะได้หมูหกมันเนาะ ป้ามาพอสองสามคน ครับ
วันนี้ผมแผนกล้องดูรอบๆนะว่าเป็นยังไงนะฮะ บรรยากาศโดยรอบก็จะเป็นสวนเป็นบ้านสวนส่วนมากนะฮะ ไม่เปล่าเปลี่ยวนะครับน้ำไฟฟ้ามีหมดนะฮะ ขอบคุณครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ